ว้าวว้าวให้ฉันจริงๆเหรอ ใช่ ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ ขอบคุณมากนะ เธอน่ารักมากๆเลยล่ะ ฉันเถอะหน้า
ภารกิจเสร็จสิ้น พร้อมรับคำสั่ง
โหหุ่นยนต์ของเธอเหรอ ไม่ใช่หรอก มันเป็นของหัวหน้าฉันน่ะ ฉันขอเข้ามาเพื่อไม่ให้ช่วยขุดยกอันนี้ล่ะ หุ่นยนต์สองรุ่นนี้มันหายากมากเลยนะ โดยบริษัทสตาร์คเป็นผู้ผลิตหุ่นยนต์นี้ขึ้นมา โดยทั่วไปแล้วหุ่นยนต์นี้สามารถสู้รบได้ทุกรูปแบบ ไม่มีใครสามารถทำอะไรพวกมันได้ สองตัวนี้แข็งแกร่งที่สุด ฮะโห ไปพักได้ ดูกี่ครั้งก็ยังเท่อยู่ดีเลยนะ มันก็ไม่แปลกหรอกที่เธอจะชอบนะ เอาละเรามาทำงานกันต่อดีกว่านะ โอ้ยทำอีกแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วนะ หืม นี่มันอะไรกันอะ พลังเหมือนจะใกล้เข้ามาจาก ตรงนั้น เหรอ ฮะ ฮะ นั่นเพื่อนเธอเหรอ ใช่ยอในที่สุดเธอก็มาจนได้ ทำไมมาช้าเนี่ยนะไคโกะ หายใจไม่ออกอะ เป็นอะไรของเธอเนี่ย เธอเนี่ยนะอาการนี้เขาเรียกว่าขาดอากาศนะ อ๋อ ขาดอากาศสินะ เฮ้ยแบบนี้ก็แย่ละสิ เธอเนี่ยซื่อบื้อหรือเปล่าเนี่ย ฉันขอปิดเครื่องแป๊บนะ เร็วๆหน่อยก็ได้นะ ไม่ต้องห่วงไปหรอก ทุกคนปลอดภัยดี ฮ่า โอ้ย ไม่เป็นอะไรนะ ไม่เป็นไรเอ่ย ขอโทษจริงๆนะไคโกะ ไม่ใช่ความผิดของกุมิหรอกนะ ฉันต่างหากที่ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะ ใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละ ขอบคุณนะที่ยกโทษให้ฉัน ขอบคุณนะ จะดราม่ากันอีกนานไหม ฮะ ฉันขอแนะนำเพื่อนอีกคนนึงนะ คนนี้เป็นคนของวอลแลบของเรา มาคิเสกคุริสุจังจ้ะยินดีที่รู้จักแล้วกันนะ ผมชื่อฮาซึเนะมิคุโอะครับ ฉันชื่อไคโกะค่ะ ผมชื่อฮาซึเนะมิคุโอะค่ะ มีอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าหรอกไม่มีอะไร กุมิ คะ แว่นวัดพลังเธอยังใช้ได้อยู่สินะ ค่ะยังใช้ได้อยู่ทำไมเหรอ เราจะไม่ได้ใช้เพราะว่าคนหนึ่งเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นรีบกำจัดซะ อย่าบอกนะที่พูดมาคือมิคุโอะอะ หา กำจัดเขาไม่ได้นะเขารู้จักกับเซโตะใช่ใช่ใช่ แต่ว่ายังไม่เห็นเป็นตัวเลยนะ ใครรู้จักเซโตะคนนั้นจะต้องมีพลังอย่างแน่นอนเลยล่ะ ใช่ใช่ใช่ เธอแน่ใจอย่างนั้นเหรอ อ่ะ งั้นก็ดีจะได้เห็นว่าฉันถูกวัดพลังเลย อะไรกันเนี่ยไม่ว่าพลังเหรอ รายงานหน่วยวัดพลัง ขอเวลาอีกเดียวค่ะ ผลออกมาว่าเลเวล 20ได้ยินแล้วนี่ เลเวล 20เธอเนี่ยเป็นพวกหูเบาสินะ ใครก็พูดเชื่อหมดไม่คิดก่อนเลยเหรอ งั้นเหรอจะไม่มีพลังสินะ ต้องมีสิ เธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเห็นเซโตะน่ะ มันก็ใช่อยู่หรอกนะ เธอพูดความจริงทุกอย่างไม่โกหกสักครั้ง ฉันเชื่อว่าเธอจะต้องมีพลัง
ไม่จริง
ไคโกะ ไม่เอาหน้าเพราะอย่างฉันกำลังจะตายอย่างนั้นนะ เอาจริงดิ พวกเธอน่าจะรู้ดีนะ ใครที่รู้เรื่องนี้โดยเฉพาะมนุษย์ต้องกำจัด มิคุโอะไม่มีพลังอะไรสักอย่าง อาวุธประจำกายก็ไม่มี ใครที่รู้เรื่องนี้ต้องถูกกำจัดเหรอ ไม่จริงใช่ไหมไคโกะมิคุ ไงก็ได้งั้นขอถามคำสุดท้ายนะ ทำไมต้องกำจัดมนุษย์ เป็นคำถามที่ดีนี่ เพราะมนุษย์ชอบตัดสินคนจากภายนอกและว่าพวกเขาอย่างกับปีศาจฮะ ฉันคนหนึ่งที่ไปคบกับมันเป็นอันขาดที่ว่าเป็นตัวประหลาดเพียงมนุษย์ไม่มีใครอยากคบหรอก และแบบนี้จะมีมนุษย์อยู่ทำไมล่ะ เธอก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอ ฉันเป็นมนุษย์อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้น เราก็สู้กับฉันจะตั้งมิล่ะ เธอก็เหมือนลูกไก่อยู่กับมือนั่นเลยนะ ว่าไงจะสู้หรือว่ากลัวล่ะ ได้ เห็นไหมแค่นี้ก็ ฮะ เดี๋ยวว่าไงนะ ตกลงครับผมจะสู้กับคุณคุณจะได้รู้ว่าผมนะ เป็นมนุษย์ที่ดีได้ โดยไม่ต้องพึ่งพลังวิเศษ แล้วเรื่องอะไร เธอก็จะสู้กับฉันฉันเป็นผู้หญิงนะถ้านี่แม่มันว่างเลยแล้วเขาทักผู้หญิงเนี่ย ดูแววตาสิเอากระมาจากไหนเนี่ย จะบอกนะว่า กฎอันนั้นถูกยกเลิกไปแล้ว กระทักขดา นี่นะ โอ๊ยเจ็บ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 ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ ต้องหาเรื่องคุยแล้วจะพาไปไหนเหรอ ไปหาหัวหน้าฉันไง หัวหน้าคุณเหรอ แถวนี้จะหลอกกันอีกล่ะ คงจะหลอกไม่ได้แล้วล่ะ ที่คุณรู้สึกพูดมาแค่อยากทดสอบใช่ไหม นี่เธอก็ส่วนลดใช่ไหมชิมะกุมิสองคนจะทะเลาะกันเลยค่ะ ถึงแล้ว ทุกๆคน ขอต้อนรับคนเข้าสู่วอลเกิลแลบ อึ้งกันทั้งคณะ สงสัยคงมาผิด ขอโทษด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ไปตกคาเฟ่ได้ยังไงอ่ะฉันก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะ ฉันก็เหมือนกันค่ะ ผมก็ด้วย ไอ้พวกเด็กบ้านดอยเอ้ย ขออนุญาตค่ะ ขออภัยที่มารบกวนแต่มีแขกนะคะ งั้นเหรอรอไปก่อนแล้วกันนะ ฉันกำลังจะทำงานท่านครับ อะไรอีกล่ะพาราดอก เด็กคนนั้นไม่ธรรมดานะครับ ทำให้ห้วงเวลามันผิดเพี้ยนไปหมดเลย เจ้าตัวของเราสินะว่ามีพลังมหาศาลอย่างนี้อยู่นะ งั้นเหรอ UEF รหัส98เรื่องงานได้น้ำบัดนาว เป็นหุ่นยนต์ที่แปลกมากๆเลยล่ะ เลิกงานแล้วล่ะคะเพิ่งจะ6 โมงเองนะคะ จะบอกสาเหตุนะว่าทำไมฉันต้องเลิกงาน นี่ ฉันเหรอคะ ไม่ใช่ไม่ใช่เธอหลบไปหน่อย อ๋อค่ะ เฮ้ เฮ้อ ฮะ ทำไมต้องเป็นผมด้วยล่ะ ใช่ทำไมต้องเป็นแกด้วยโฟลฟะ เจ้าหนูอย่างแกไม่คู่ควรพลังอันยิ่งใหญ่ ไม่พร้อมมากับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ขอคุยด้วยคนนะจ๊ะ เฮ้ยแกก็เป็นนายเหมือนกันเหรอจ๊ะ ฉันชื่อว่าแมรี่แล้วนะ เวลาเห็นคุยกันก็อยากจะแจมด้วยนะ ตัวแค่นี้เป็นไนท์แล้วเหรอเนี่ย พูดแบบนี้ก็เชื่อซะหรอก เมื่อกี้เธอพูดว่าเชื่อเหรอ ไหนลองเล่าของเธอมาสิมิคุโอะ รู้ชื่อผมได้ไงครับ พาราดอกเขาก็เป็นไนท์เหมือนกันนะ เหรอครับพลังแบบไหนเหรอครับ เชื่อไม่อยากจะคุย เลย ฮะจิตสังหารนี่มัน ของมันแน่แน่ ไอ้หนูหลบเร็ว ผมชื่อมิคุโอะ ฮะ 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 ไม่ตลกแล้วนะ ฮะ ไม่มีเลือดเลยล่ะ ทำอย่างนี้ทำไม ข้าได้รับคำสั่งมาจากเจ้าอ่ะข้าเป็นการของเทคเกนมีนามว่าโยชิมิสึ นี่ โอ้ ชิมิคุโอะจ้า ต้องให้ไปเองอย่างฉันออกลงเองหรอฟะ เฮ้ย ใช่แต่จริงด้วยไอ้นับประดุกฉันเถื่อนเฮ้ย ทำใจดีไว้นะคะ มิคุโอะนี่มิคุโอะ อะไรกันเนี่ยจบแล้วเหรอ น่าเบื่อชะมัดเลย เธออย่าพูดไปได้เลยนะ ใจขาก่อใจเย็นแล้ว นี่ไม่คุยไม่ตายหรอก แต่ถึงจะยังจะไม่ตายแต่อีกไม่นาน รหัสแดงรหัสแดงจะตายเพราะติดมุก โอ้ย ไม่เอาไหนซะเลยนะ นี่จะนอนอีกนานไหม เออ ตื่นสักที ไปนอนทำไมเนี่ย นายเป็นใครเนี่ย ไม่ดีใจนี่ไงที่ได้เจอเพื่อนเก่านะ ขอโทษนะฉันจำไม่ได้อะ มายืนคุยกันดีกว่านะ เอาลุกขึ้นสิ ช่วยหน่อยได้ไหมครับ นายก็เป็นนายเหรอ ขอถามหน่อย นายจำได้ไหมว่านายตายยังไง ฉันโดนแทงข้างหลังเลยนะ โดนแทงข้างหลังนั่นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยคนละแทงข้างหลังแล้ว ถ้างั้นฉันให้นายอะไรอย่างหนึ่งแล้วกันนะ ฮะ ออกมาได้แล้วไม่ต้องอายหรอก โห อะไรน่ะ ไม่น่าถามเลย อาวุธของนายไง หา